สวัสดีปีใหม่ค่ะ ปี 2522 นะคะ ขอให้ทุกคนนะคะ มีแต่ความสุขความเจริญนะคะ วันนี้จะมาบอกว่าทำไมถึงเลิกนะคะ เพาะเมล็ดนะคะโดยเฉพาะพวกเมล็ดพริกแล้วก็มะเขือนะคะ ว่าทำไมถึงเลิกเพาะในกระดาษทิชชู่นะคะ สาเหตุมีเยอะมากเลยค่ะ คือพอถ้าเราเพาะไปแล้วเนี่ยเขาเริ่มงอกแล้วตอนเราที่จะเอาแยกออกมาใส่กระถางแบบนี้เนี่ยนะคะ คือมันลำบากมากนะคะ อายุก็เริ่มเยอะแล้วนะคะ แล้วก็มันก็จะเกิดการหักการขาดนะคะ ก็ทดลองหลายๆแบบหลายๆวิธีมานะคะ แล้วก็มาวิธีนี้คือแบบว่า work สุดแล้วค่ะ แล้วก็คือใช้ได้ทุกทุกเมล็ดเลยนะคะ ที่ได้ทำมา เราก็วันนี้เราจะมาเพาะนะคะ เป็นเมล็ดพริกนะคะ ที่จริงก็ควรที่จะแช่น้ำไว้อย่างน้อย 8 ชั่วโมงขึ้นไปนะคะ หรือจะแช่ค้างคืนไว้ก็ได้ แล้วก็จะเป็นมะเขือนะคะ ชื่ออะไรเอ่ย รอสักครู่ เป็นมะเขือเปราะนะคะ ลูกมะเขือเปราะลักบี้นะคะ ลูกเล็กๆ ยาวๆนะคะ เอาไว้ทานกับน้ำพริก ก็ที่จริงก็ได้เพาะไปแล้วนะคะ ก็อย่างที่บอกก็คือเพาะไปในกระดาษทิชชู่ แล้วก็ทดลองดู แต่ก็เห็นว่ามันลำบากเหลือเกิน แล้ววันนี้ก็เลยจะมาทดลองว่าเรามาเพาะด้วยวิธีไหน มีคนมาทักทาย น้องอย่ายุ่งสิคะ มีคนมาช่วยด้วยค่ะ <laughs> นั่งอยู่ในโต๊ะทำงานนะคะ อยู่ในห้องคอมพิวเตอร์ แล้วก็เป็นที่นอนของเขา <laughs> เรามาเริ่มต่อ เรามาเริ่มเลยนะคะ ที่จริงก็อย่างที่บอกนะคะ ควรจะแช่น้ำไว้ แต่ว่าวันนี้เราก็เลยไม่ได้แช่น้ำก็ไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่าเราไม่ได้รีบร้อน เพิ่งจะปีใหม่ด้วยเนาะ แล้วก็ยังมีเวลาอยู่นะคะ ให้ดีที่สุดก็น่าจะเพาะประมาณเดือนนี้นะคะ มกราเพื่อที่จะให้ทันทานให้เขาออกดอกช่วงซัมเมอร์นะคะ ในของสวีเดน แล้วก็แถบสแกนดิเนเวียนะคะ ก็ที่จริงทำแบบนี้ก็ได้นะคะ ก็คือดินนะคะ เป็นดิน อันนี้เรามีดินปลูกธรรมดานะคะ แล้วก็จะใช้ดินเพาะก็ได้นะคะ ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะคะ แล้วก็ที่จริงก็ควรจะแช่น้ำไว้ก็ได้ หรือไม่แช่ก็ได้ก็ไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูวันนี้เราจะเพาะกระถางเดียวค่ะ ใส่ทั้งสองอันเลย คือตอนนี้เจ้าลีลูเขาแบบกวนมาก คือจะมาช่วยตลอดเลยค่ะ ชอบชอบมาก ไปละ เรามาต่อกันนะคะ นั่นแหละค่ะ ก็เดี๋ยวเราจะมาแยกทำการแยกนะ ใช้อะไรก็ได้นะคั่นไว้ วันนี้เราก็จะทำแบบ คนขี้เกียจขี้เกียจนะคะ ฝั่งนี้เราจะให้เป็น มะเขือ ฝั่งนี้เราจะให้เป็นพริกนะคะ ก็ง่ายๆเลย ก็โรยลงไปเลยค่ะ ถ้าแช่น้ำก็อาจจะลำบากในการโรยนิดนึง ก็ถี่ๆก็ไม่เป็นไรค่ะ จะได้อัดไหมคะลูกวันนี้เอาจะช่วย โอเค คุณจะนอน <laughs> คุณจะนอนเดี๋ยวเราขยับให้ค่ะ พอใจแล้วใช่ไหมคะ โอเค <laughs> ไอ้เจ้าตัวป่วนก็อย่างที่เห็นนี่แหละค่ะเขาแบบว่า คือตั้งแต่มีเขามาเนี่ยก็แบบมันวุ่นวายไปหมดเลยค่ะ ก็อีกฝั่งหนึ่งนะคะ เราก็จะมาโรย พริก หนูอย่าเลียมันนะคะลูก มันเผ็ดนะคะ เลียมือแม่ไปแล้วเรียบร้อย ก็ กระเด็นมาฝั่งนี้ ได้ละเรียบร้อย ก็ประมาณนี้นะคะ ประมาณนี้ เราก็จะแยกกันออกได้แล้วว่า <laughs> ฝั่งไหนเป็นพริก เราก็จะหาอะไรมา แต่ที่จริงเนี่ย มันก็ เดี๋ยวเราใช้ปากกาเขียนเอาไว้นะคะ ก็โรยดินลงไป ไม่ต้องหนานะคะ แค่แบบว่ากลบๆให้มันแบบว่าไม่ให้แบบว่าความชื้นมันระเหยออกไปมาก แล้วก็เขาจะได้งอกพร้อมๆกัน ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยว เราไปหาไม้จิ้มฟันมาคั่นเอาไว้ อะไรก็ได้นะคะ เป็นไม้เป็นอะไรก็ได้มาคั่นเอาไว้ เราก็จะทำประมาณนี้อันคือแบบว่าตอนนี้ สถานที่ไม่พอนะคะ เพราะว่า มีเจ้านี่ โผล่เข้ามาในชีวิต ก็จะไปแย่งพื้นที่เขาก็มากไม่ได้ รู้สึกว่าตอนนี้จะแย่งพื้นที่คุณแม่มากเลยนะคะลูก ชอบเหลือเกินกระดินน่ะฮะ โอเค เรามาต่อค่ะ ก็เอาแบบเป็นแบบนี้นะคะ ก็จะถุงนะคะ เป็นซิปล็อกซื้อที่ไหนก็ได้นะคะ มีเยอะแยะมากมาย เป็นถุงธรรมดาก็ได้ค่ะ แล้วก็ใส่เข้าไปเลย เราก็จะเทน้ำเข้าไป น้ำประมาณใส่ประมาณสักครึ่งหนึ่งไปก่อนนะคะ ประมาณสักครึ่งถ้วยนะคะ 50 มิลลิลิตรประมาณนั้นนะคะ ใส่ลงไปก่อน แล้วก็เดี๋ยว คืออย่าเพิ่งใส่น้ำเยอะนะคะ ใส่ประมาณนี้แหละค่ะ ถ้าถ้วยขนาด กระถางประมาณขนาดนี้นะคะ ก็ เสร็จแล้ว ก็จะเปิดไว้อย่างนี้ก่อนก็ได้นะคะ ให้เขาแบบว่า ซึมน้ำให้เขาดูดน้ำเนี่ยค่ะ ข้างล่างไปให้หมดอ๋อพริกนี้เป็นพริกที่ปลูกเองนะคะ ก็ปลูกมา 3-4 ปีแล้ว ก็เก็บเมล็ดพันธุ์ไว้ ก็เอามา นี่อย่างนี้เนี่ยค่ะเราก็เดี๋ยวอีกสักพักเนี่ยเราก็ถ้าแบบว่าด้านหน้าเห็นเขาแบบว่ามันยังไม่ชื้นสักเท่าไหร่เนี่ยค่ะเราก็เดี๋ยวมาเติมน้ำได้ แต่ว่าอย่าเพิ่งใส่น้ำเยอะนะคะ ค่อยๆเติมลงไป เพราะว่าถ้าน้ำเยอะจัดเนี่ยเดี๋ยวมันจะทำให้ขึ้นราแล้วก็เน่าเสียไปนะคะ เอาแค่ชื้นนะคะ อย่าแฉะ แล้วก็พอถ้าเราได้แบบว่า มันชื้นเรียบร้อยแล้วอะไรแล้วเนี่ยเราก็ปิดถุงไว้นะคะ แล้วเดี๋ยวจะพาไปดูวิธีต่อไปนะคะ ว่าเอาไปวางไว้ที่ไหนได้บ้างนะคะ ก็ อันนี้อย่างที่อันนี้เป็นพริกชี้ฟ้านะคะพริกชี้ฟ้าพริกยอดสนนะคะ นี่ก็เก็บคุณแม่นะคะ ที่ เมืองไทยส่งเมล็ดพันธุ์มาให้ก็ปลูกมาก็เก็บเมล็ดตั้งแต่นั้นมาก็เก็บเมล็ดพันธุ์ไว้เองนะคะ ก็คัดเลือกเม็ดสวยๆมา นี่ก็อันนี้น่าจะ ได้ประมาณสัก6 อาทิตย์แล้วค่ะ6 อาทิตย์ได้แค่นี้ค่ะ ปลูกเพาะไว้ไม่ได้สนใจอะไรนะคะ แล้วก็ทำแบบนี้แล้วค่ะ ที่สาธิตให้ดูเมื่อกี้นี้ แล้วก็ใส่ถุงทิ้ง แล้วก็วางไว้ข้างหน้าต่างธรรมดาค่ะ ขอบหน้าต่างในครัวนะคะ ที่บ้านแดดไม่ค่อยส่องด้วยค่ะ เพราะว่าอยู่ฝั่งทาง อีกฝั่งทางตะวันเกือบตะวันตกไปหน่อยนึง อันนี้ก็อย่างที่บอกค่ะเพาะไปแล้วก็ ลืม นี่จะเป็นพริก ขี้หนูนะคะ ก็ทำไว้เหมือนกัน ก็พอเขาประมาณนี้ค่ะ แบบใบแบบ เขาแบบ นี่เขายืดมากเลยนะคะ แต่ไม่เป็นไรนะไม่ต้องกังวลนะเดี๋ยวเราเวลาเราไปแยกเนี่ย มันก็จะ เขาก็จะตั้งตัวได้เอง แต่อันนี้รู้สึกว่าเราเอาออกจากถุงอะเร็วไป แล้วพอเอาออกจากถุงปั๊บเนี่ย ช่วงคริสต์มาสแล้วก็ปีใหม่นะคะอาทิตย์หนึ่งพอดี เอาออกแล้วก็ไม่ได้ไปสนใจ มันก็เลยแบบว่าก็ถึงเพาะใหม่นะคะ เพราะว่ารู้สึกว่าตายไปเยอะ แล้วก็พอดีว่า ทำรีบๆมาก เยื่อพริกนะคะ มันอยู่ข้างในมันก็เลยเกิดการขึ้นราแล้วก็เขาก็ตายไปเยอะเหมือนกันนะคะ ก็เราจะทำมันทิ้งไว้ประมาณนั้นนะคะประมาณอาทิตย์2 อาทิตย์เนี่ยค่ะอยู่แต่แล้วแต่เมล็ดพันธุ์นะคะเขาก็จะงอก มันประมาณนั้นนะคะ ก็เวลาผ่านไปนะคะที่เอา ไป แช่ในน้ำไว้นะคะ ประมาณสัก 15 นาทีนะคะ ได้ก็เห็นว่า น้ำมันน้อยไปหน่อยนะคะ เนื่องจากว่าดินที่ซื้อมาเนี่ยคือเปิดถุงไว้ทิ้งไว้นานแล้วนะคะ ก็เขาก็จะมีความแห้ง มากกว่าปกตินะคะ นี่ก็ ประมาณนี้นะคะ ข้างนอกก็ อยู่ริมหน้าต่างนะคะ ก็จะมีฮีเตอร์นะคะ อยู่ที่ในครัวที่บ้านฮีเตอร์ต่ำนะคะ หน้าต่างจะสูงหน่อยนึง อันนี้ ก็เพิ่งทำไปเหมือนกันนะคะ เอาแช่น้ำไว้นะคะ ซื้อมาผักชีฝรั่งนะคะ เอาแช่น้ำไว้แล้วพอดีว่า มันรากมันงอกก็เลยว่าเอามา ทดลองนะคะทำไว้แบบนี้เหมือนกันนะคะ แล้วเราก็จะมาให้ดูนะคะสองถุงนี้ นี่คือสาเหตุนะคะ ว่าเราทำงานเราทำแล้วเราถึงว่าสาเหตุที่ว่าทำไมถึงเลิกนะคะ ที่บอกว่าจะเลิกแล้วไม่ทำแล้วนะคะกับการเพาะเมล็ดพันธุ์เมล็ดพืชนะคะ ในกระดาษทิชชู่นี่คือสาเหตุนะคะ นี่คือเพาะทิ้งไว้ประมาณ 2 อาทิตย์ได้นะคะ เขาก็งอกเป็นมะเขือนะคะ ก็มะเขือเปราะแล้วก็มะเขือน่าจะเป็นมะเขือตอแหลนะคะอย่างอันนี้เป็นมะเขือเปราะ อันนี้น่าจะเป็นมะเขือตอแหลนะคะ นี่คือเขางอกขึ้นมาแล้วนะคะ จากในกระดาษทิชชู่ที่เพาะทิ้งไว้นะคะ เขาจะยาวแบบนี้แล้วก็อ่อนแอมาก เราก็เลยว่า เอามาทำไว้เหมือนกันนะคะ ก็คือ เอาแต่ใส่น้ำน้อยไปน้อยน้อยน้อยกว่าที่เมล็ดเพาะนะคะ เมล็ดเพาะต้องการน้ำมากกว่า อันนี้คือใส่น้ำเยอะมากไม่ได้นะคะ ก็จะมีแบบเห็นว่า ดินนะคะ ขอบขอบเนี่ยจะแบบชื้นๆนิดนึงนะคะ ก็หวังว่านะคะเขาจะตั้งตัวนะ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ ว่าจะรอดหรือเปล่า นี่ค่ะเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมถึงนะคะ ที่ก็อย่างที่บอกว่าทำไมถึงเลิกไป เพราะว่าเราจะทำงานแล้วแบบว่า คือมันไม่เสร็จไม่สิ้นนะคะแล้วแบบเพาะในกระดาษแล้วต้องประคบประหงมนะคะ ร้อนมากไม่ได้หนาวมากไม่ได้นะคะ ก็เกิดการผิดพลาดขึ้นเยอะเหมือนกัน ก็พอเขางอกมาได้ประมาณนี้แล้ว หรือว่าถึงแม้แบบว่าเมล็ดกำลังแตกแล้วรากเห็นแบบขาวๆโผล่ออกมาสักประมาณเซนถึง2เซนติเมตรเนี่ย เราเอามาลงกระถางปลูกแบบนี้ก็ทำให้เขาช้ำได้เหมือนกัน ก็จะต้องคือเขาใช้เวลานานมากนะคะ กว่าที่เขาจะฟื้นตัวขึ้นอีกครั้งหนึ่ง อันนี้ก็คงคิดว่า เราดึงออกมารากเขามีการขาดก็เกิดการฟื้นตัวได้ยากอีก ก็ต้องประคบประหงมกันต่อไปอีกนะคะ แต่ถ้าเราทำด้วยวิธีนี้ก็คือเขางอกมาแล้ว เราก็คอยแบบว่าน้ำนี่แทบไม่ต้องลดเลยนะคะ ถ้าอากาศไม่ทิ้งในบ้านแล้วก็ไม่ร้อนมากนะคะ ก็เขาก็จะแบบมีไอแล้วก็ความระเหยของเขา วนอยู่ข้างในนะคะ แล้วก็สามารถทิ้งไว้ได้เลย คือแบบยาวๆเลยนะคะ แล้วก็ค่อยพอเขาเริ่มโตหรือใบสองออกมาเนี่ยเราก็อย่างที่บอกค่ะ คือค่อยๆเติมปุ๋ยขึ้นไป อยู่ได้2-3เดือนนะคะ ในกระถางแบบนี้นะคะ แต่ว่าอยู่ที่ว่า <laughs> ด้วยนะคะว่า เมล็ดเยอะหรือเปล่านะของเราเยอะก็เขาอาจจะแน่นแล้วก็เบียดกันนะคะหาแสงอาจจะต้องย้ายเร็วหน่อยหนึ่งนะ แต่ถ้าเราเพาะแบบพอประมาณนี้อยู่ได้เลยค่ะยาวๆ3เดือนนะคะ 2-3 เดือน อย่างที่บอกก็ที่ให้เห็นรูปไปว่า เพาะไปได้6อาทิตย์ก็ยังต้นก็ยังเล็กอยู่นะคะก็ยังโอเคอยู่แล้วพอตอนจะแยกเนี่ยคือรอให้ใบ2เนี่ยโตขึ้นมาสักพักหนึ่งเราค่อยแยกแล้วกันนะคะก็เสร็จสับเรียบร้อยนะคะ ประมาณนี้นะคะกับการเพาะเมล็ดพริก ปี 2522 นะคะ ก็คลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะเริ่มต้นปีใหม่ด้วยความสดใสนะคะเฮงๆรวยๆทุกคนค่ะสวัสดีค่ะ